สวัสดีครับ วันนี้เรามาชม ทุเรียนปลูกที่ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ปลูกที่อำเภอเมืองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการ โชว์นะครับ ต้นทุเรียนที่มีอาการ ขาดน้ำนะครับ ปลูกในพื้นที่ที่ แดดร้อนจัดนะครับ สังเกตนะครับที่ปลายใบก็จะมีการ นะครับ ตรงขอบใบและปลายใบนะครับ มันจะแห้งแล้วก็ม้วนนะครับ อันนี้เป็นอาการที่ผมปล่อยให้ ทุเรียนนะครับ ตากแดด และก็ รดน้ำด้วยหัวสปริงเกอร์นะครับ ซึ่ง น้ำ ไม่พอนะครับที่จะ ให้ต้นทุเรียนเนื่องจากว่า มีปัญหากับระบบ การจ่ายน้ำของสปริงเกอร์นะครับทำให้ทุเรียนได้รับ น้ำน้อยนะครับ น้ำไม่ถึง โคนทุเรียนได้อย่างเต็มที่นะครับทำให้ทุเรียนนะครับมีอาการ ปลายใบนะครับ มีอาการเป็น ขอบไหม้นะครับ ซึ่ง อันนี้ปลูกได้อยู่ประมาณ 1 เดือนนะครับ ปลูกเดือนประมาณ 19 มีนานะครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับ อันนี้เป็นร่องรอยจากการขาดน้ำแล้วก็โดน แดดจัดนะครับ เนื่องจากปลูกช่วง มีนาแล้วก็ผ่านไป เมษานะครับ ซึ่งเป็นเดือนที่ร้อนจัดนะครับ แล้วก็จากการ ที่ ทราบว่าทุเรียนมีอาการขาดน้ำแล้วก็ทำการให้น้ำ มากๆนะครับ ก็มี สิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่ก็คือ ตรงปลายนะครับ จะมีการแตกใบใหม่ใบอ่อนขึ้นมานะครับ ซึ่งจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ บริเวณต้นก็ จะมีการแตกใบอ่อนขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นการเพิ่มน้ำนะครับ ให้กับต้นทุเรียนมากขึ้นนะครับ แต่ก็ ใบที่มันไหม้ไปแล้วนะครับ ก็ไม่สามารถ กลับคืนมาได้นะครับ ก็เป็นการ สร้างใบชุดใหม่ขึ้นมาแทนนะครับ ซึ่งทุเรียนนี้ก็จะมีความแตกต่างนะครับ ซึ่งการปลูกในพื้นที่ที่ มีบรรยากาศที่แตกต่างกันนะครับ ก็จะทำให้ทุเรียนมีผลเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นการปลูกเอาไว้ ที่ บริเวณกลางแจ้งนะครับ พูดง่ายๆก็คือปลูกตากแดดนะครับ เพิ่งจะมาทำร่ม ให้เมื่อไม่นานนี้นะครับ ใบก็จะ เสียหายนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ทุเรียนที่ปลูกในพื้นที่ ที่อยู่ในพื้นที่ร่มลำไรนะครับ เป็นอากาศไม่ร้อนนะครับ ปลูกที่บริเวณชายน้ำนะครับ ตามมาชมเลยครับ ครับต้นนี้ก็เป็นต้นทุเรียนนะครับที่ปลูก พร้อมกับต้นหมอนทอง ที่ได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ทุเรียน พันธุ์กบชายน้ำนะครับ ได้มาจาก สวนตะก้านที่นนทบุรีนะครับ ปลูกพร้อมกันแต่อันนี้เป็นต้นที่ ไม่โดนแสงแดดจัดนะครับ อยู่ในบรรยากาศที่ร่มลำไรนะครับ จะสังเกต เห็นได้ว่านะครับเป็นพื้นที่ปลูกใต้ร่มมะม่วงแล้วก็ร่ม ต้นมะพร้าวนะครับ ซึ่งบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับ แสงแดดจะเป็นแสงแดดลำไรนะครับ ไม่ร้อนซึ่ง บรรยากาศดีครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ชายน้ำ ลมพัดผ่านตลอดอากาศไม่ร้อนนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ อันนี้คือความต่างที่เห็นโดยชัดเจนก็คือ บริเวณใบนะครับ จะไม่มีอาการไหม้นะครับ ซึ่งการให้น้ำนะครับก็ให้โดย สปริงเกอร์นะครับที่มาจากระบบตัวเดียวกันนะครับ ให้น้ำน้อยเหมือนกันนะครับ แต่ว่า บรรยากาศ ความร้อนหรือว่าความชื้นนะครับ จะมีค่าที่แตกต่างกันนะครับ ด้านนี้พูดง่ายๆก็คือด้านนี้จะมีอากาศที่เย็นสบายกว่านะครับ ทำให้ทุเรียนไม่ร้อนนะครับ ปลายใบก็จะไม่ไหม้นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าทุเรียนชุดนี้ก็จะมีการแตก ใบอ่อนขึ้นมาใหม่เหมือนกันนะครับ เหมือนกับ ต้นหมอนทองที่ได้นำเสนอไปนะครับ มีการแตกยอดนะครับ ยอดอ่อนบริเวณลำต้นขึ้นมานะครับ ซึ่งการปลูกนะครับก็ยังไม่ได้ทำการ ใส่ปุ๋ยหรืออะไรมากนะครับ ที่ใส่ปุ๋ยก็คือเป็นปุ๋ยธรรมชาตินะครับ เป็นปุ๋ยใบไม้ ที่ได้นำมาจาก บริเวณ ใกล้เคียงนะครับในท้องถิ่นที่ นำหามาได้นะครับ ต้นนี้ จะมีต้นที่สวย กว่าต้นอื่นที่สุดนะครับ เนื่องจากว่าปลูกในพื้นที่ร่มลำไรนะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปที่นำเสนอโดยการเปรียบเทียบนะครับ ระหว่าง การปลูกในที่มีแดดร้อนจัดนะครับ กับการปลูกในพื้นที่แดดร่มลำไรนะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ชัดว่าทุเรียนนะครับ จะมี อาการใบที่แตกต่างกันนะครับ ครับติดตามรับชมรับฟังได้ในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะนำมาเสนอครับ ทุเรียนสุพรรณทุเรียนเมืองเหนือครับผมขอบคุณครับ